สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เรื่องเล่า เล่าเรื่อง วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องวิธีขอขมากรรมพญานาคราชทั้งหลาย ลองทำดูไม่เสียหายอะไรทำแล้วชีวิตอาจดีขึ้นมาก็ได้ใครจะไปรู้บางทีพลิกหน้ามือเป็นหลังมือ ขึ้นมาก็ได้ จากไม่มีโชคลาภก็จะมีโชคลาภก็ได้ อาจจะถูกหวยรวยเบอร์ซื้อลอตเตอรี่ถูกรางวัลใหญ่ใครจะไปรู้บุญมาฟ้าเปิดสิ่งไหนที่เคยติดขัดอาจหายไปก็ได้ จุดธูปกลางแจ้งขอขมากรรมพญานาคพิธีการจุดธูปกลางแจ้งหมายถึงการจุดธูปนอกชายคาบ้านกลางแดดหรือการจุดธูปในสถานที่โล่งแจ้งตอนกลางวันก่อนตะวันจะตกดินความหมายของคำว่ากลางแจ้งหมายถึงการเปิดให้โล่งเคลียร์ให้สว่างนอกชายคาบ้านกลางแจ้งโล่งมีแสงของดวงอาทิตย์ขององค์เทพพระอาทิตย์ส่องผ่านเป็นตัวแทนขององค์พระศิวะรองรับการขอขมากรรม หรือแก้คำบนบานศาลกล่าวพิธีจุดธูปขอขมากรรมกลางแจ้งเป็นประเพณีความเชื่อที่มีในตำนานขอมมาตั้งแต่ยุค สี่พัน ปีถูกปฏิวัติควบคู่กับศาสนาพุทธมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลเชื่อว่าบุคคลใดอยากจะสื่อถึงเจ้ากรรมนายเวรที่มีบารมีสถิตอยู่บนสวรรค์หรือเจ้ากรรมนายเวรที่แรงๆต้องจุดธูปสามสิบหกดอกพร้อมดอกไม้ขอขมากลางแจ้งบางคนแก้บนแก้สัจจวาจาก็จะนิยมจุดธูปสามสิบหกดอกเพื่อขอขมากรรมขออนุญาตยกเลิกต่อกันและหลังจากทำแล้วห้ามทำผิดซ้ำในครั้งต่อไปเพื่อเป็นการขออโหสิกรรมและเริ่มต้นใหม่เป็นคนดีคิดดีทำดีสวดมนต์ไหว้พระมีศีลธรรมส่วนมากคนที่ควรจุดธูปสามสิบหกดอกขอขมากรรม หนึ่ง คนที่ติดสัจจวาจาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้ากรรมนายเวร สอง คนที่ติดบนบานศาลกล่าวแล้วไม่สามารถทำตามได้ถือว่าผิดสัจจะ สาม คนที่คิดว่าตนเองผิดต่อเทพเทวดาพญานาคราช สี่ คนที่เริ่มบูชาพญานาคราชควรทำเพราะอดีตชาติต้องเคยผิดพลาดมาก่อนขอขมาเพื่ออโหสิกรรมต่อกัน ห้า คนที่ปวดเนื้อปวดตัวรู้สึกทำอะไรไม่ขึ้นเหมือนมีอะไรมาขัดขวาง หก ดวงไม่เปิดบารมีติดขัดทำอะไรเหมือนมีมารมาติดตามขัดขวางทางรวยทางเจริญ เจ็ด มีเคราะห์กรรมถูกเจ้ากรรมนายเวรติดตามดวงตก แปด เพื่อเป็นการผ่อนกรรมหนักให้คลายให้เจ้ากรรมนายเวรละเว้นเบาบางลง เก้า เป็นการสำนึกผิดต่อเจ้ากรรมนายเวรระลึกบุญคุณต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิบ คนที่เจออุบัติเหตุบ่อยๆมีแต่เรื่องร้ายๆพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกตลอดควรขอขมากรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรบ่อยๆสร้างบุญถวายเจ้ากรรมนายเวรบ่อยๆจะกลายเป็นดี สิบเอ็ด คนที่รู้ว่าตนเองมีองค์มีเทพรักษาประจำตัวควรทำเพราะเป็นการขอขมากรรมเทพตนเองด้วย สิบสอง นักปฏิบัติธรรมควรทำมากเพราะสมาธิจะได้ก้าวหน้าและเปิดบารมีญาณทัศนะตนเอง สิบสาม เป็นการขอขมาพระรัตนตรัยพระอรหันต์เทพเทวดาถือว่าเป็นการกระทำที่ดีและต้องไม่เบียดเบียนผู้อื่น สิบสี่ จิตใจจะได้เบิกบานทำให้จิตปลดล็อกดวงธรรมเกิดสติปัญญาสมาธิสมณะสูงยิ่งขึ้น สิบห้า คนทั่วไปก็สามารถทำได้หมดเพราะเป็นการขอโทษต่อบาปกรรมที่เราทำผิดมาตั้งแต่อดีตปัจจุบันที่รู้และไม่รู้ก็ดีคำกล่าวขอขมาในสายพยานพญานาคทุกๆสายพยานและในสายพญางูทุกๆสายพยานแอดมินจะทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปนะครับทั้งแบบเต็มและแบบย่อ และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาดฝากคุณผู้ชมทุกท่านคอมเมนต์ด้านล่างมาบอกกันด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง เรื่องเล่าเล่าเรื่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ